การฝึก ดูลมหายใจนะฮะ อานาปานสติเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้ กลายเป็นกสิณได้ทั้งนั้นเลยนะฮะ จะเป็นลมเป็นช่องว่างหรือเป็นกสิณไฟ หรือกสิณดิน แม้แต่ว่า เลยไปถึงกสิณแสงสว่างก็ยังได้นะแต่ว่าแสงสว่างนี่จะมาภายหลัง เดี๋ยวนี้ <coughs> เวลาฝึกเนี่ย ใจมันชอบ ลมในลักษณะไหน มัน สังเกต การกระทบที่ช่องจมูกนะ ถ้ากระทบที่ช่องจมูกเนี่ยมันเหมือนเป็น กสิณดินนะ ดูเฉพาะที่การกระทบ แต่ถ้าเห็นเป็นความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวก็เป็น กสิณลม ถ้าเห็นเป็นแค่ จมูกมันมี เป็นช่องๆอย่างนี้นะ มันไม่ได้เน้นไปที่ลมไม่ได้เน้นไปที่ตัวกระทบ ที่ลมกระทบช่องจมูก อย่างนี้ก็เป็นช่องว่าง แต่ถ้ามารับรู้ถึง ลมเข้า และลมออกเนี่ย มันมีความเย็นความร้อนต่างกัน ลมเข้ามันเย็นลมออกมันอุ่น มีความอุ่นเกิดขึ้นมา ความเย็นความอุ่นมันคือร้อนมากร้อนน้อย อันนี้จะกลายเป็นกสิณไฟ ดูไปบางที ดูอย่างมีความสุขนะไม่ว่าจะเห็นมันในมุมมองไหน บางทีเมื่อลม สั้นเข้าสั้นเข้า จนเหมือนมันหายไป มันกลายเป็นแสงสว่าง ตรงสว่างนี่ก็เป็น กสิณอีกตัวหนึ่งเรียกว่าอาโลกกสิณ ก็สามารถทำได้นะ แต่จุดใหญ่ใจความก็คือว่ามันต้องมีความสุขในการดู มีความสุขมีความพึงพอใจในการเห็นร่างกายหายใจ แต่จะเห็นในมุมมองไหนเนี่ยอันนี้เราดูตัวเองนะว่าเรา จิตมันมีความพอใจในการดูร่างกายหายใจในมุมมองแบบไหน มุมมองในแง่ว่า จดจ่ออยู่ที่เดียวแล้วมันกระทบแล้วมันเหมือน มี มวลของลมกระแทกอันนี้มันคือ กสิณดิน ยังไงก็ได้ เห็นเป็นความเคลื่อนไหวก็ได้ลมมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา หรือเห็นเป็นลมเข้าเย็นลมออกอุ่นอย่างเงี้ยนะก็ได้นะ